โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ PP Auto Car กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมเรามี FC จากชาวต่างชาตินะครับผมมาติดต่อขอดู Honda City ปี สองพันสิบสาม Auto ซี เอ็น จี แท้โรงงานของเราครับผม ก็ลูกค้า FC ญี่ปุ่นท่านนี้นะครับผมติดตามเรามา สอง ปีแล้วครับผม วันนี้ได้มีโอกาสซื้อขายครับผม PP Auto Car ก็จัดให้ครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถกันไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาไป test drive กัน โอเค ได้เวลา test drive กันแล้วผมก็เดี๋ยวเรามารอดูผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปแล้วจะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผม อันนี้ก็เป็นพี่หลังครับผมรับหน้าที่พาลูกค้าไป test drive ครับผมไม่แห่ไม่ว่าจะมองมุมไหนซิตี้คันนี้ก็หล่อเกินต้านครับผมโหไปแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดกันเลยครับผม แต่ยังเดี๋ยวก่อนครับผม ทางเราก็จัดฟิล์มกรองแสงให้ฟรีเลยครับผมเป็น FC มา สอง ปีอย่างนี้ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผม ต้องบอกว่ามา PP Auto Car ของเราไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกฟิล์มกันไปก่อนครับผม ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้แม็กแต่งอยากได้แม็กเดิมก็จัดไปเลยครับผมพีพีจัดให้ครับผม
พีพีออโต้คาร์จัดให้ครับพี่หลัง โอ้โห เห็นป่วยไปนานวันนี้กลับมาแล้วครับผม กลับมาก็ขายรถได้เลยครับผมเฮงจริง
ก็เดี๋ยวเราให้พี่หลังเปลี่ยนแม็กไปก่อนครับผมแหมบริการทุกระดับประทับใจจริงๆครับผม แล้วยังไม่พอครับผม เมื่อกี้ลูกค้าเดินมาบอกว่าน้องๆแบตเตอรี่มันดูอ่อนๆไปหรือเปล่า อ่อนไปก็จัดใหม่เลยสิครับผมพีพีลูกค้าจัดให้ครับผม สาม เค แบตเตอรี่แรงดีไม่มีตกครับผมหลังจากที่ลูกค้าเลือกฟิล์มไปเสร็จแล้วเราก็ให้ทางทีมงานของเราติดฟิล์มกันให้เลยครับผม ต้องบอกว่าครบจบในที่เดียวพีพีลูกค้าจัดให้ครับผม
ชวิง
โอเคครับผมเมื่อกี้ลูกค้า FC สะกิดมาว่าน้อง X พี่อยากได้กล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มได้ไหม ก็จัดไปเลยครับผมก็อันนี้เป็นกล้อง แอล อี ดี นะครับผม touch screen มี Wi-Fi ด้วยนะครับผมแหมชัดแจ๋วกันไปเลย ก็เดี๋ยวเราให้พี่พันธ์ติดตั้งให้ลูกค้าไปก่อนนะครับผม
มาดูกันหน่อยสิ FC ที่น่ารักของเรารถไปถึงไหนแล้ว ดูซิดูซิมาพอดีเลย พอดีเลย พี่กำลังจะเดินมาถามพอดีเลยว่าไปถึงไหนอย่างไรแล้วบ้าง เป็นไงบ้างหลัง
ครับผมก็
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้า
ครบครบรายการแล้วนะเดี๋ยวขอดูหน่อย อีกนี่รายการแถมอ่ะเนี้ย
ถูกต้องครับพี่
เดี๋ยวที่เขาแถมอะไรบ้างเนี่ย
จะมีประมาณนี้ครับผม โอนให้ต่อภาษีต่อพรบ
โอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรี
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ
เดี๋ยวมันขึ้นน้ำเกียร์เช็คช่วงล่างทั้งหมดอีก
เช็คช่วงล่างครับผม เช็คผ้าเบรกครับผมเช็คโช้คอัพ
ผ้าเบรก โอ้โหแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วย
เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ถูกต้องครับผมติดฟิล์มใช่
ติดฟิล์มใหม่ด้วย เปลี่ยนล้อแม็ก
ยังไม่พอเปลี่ยนล้อแม็กคอยนะพี่
ยางใหม่ด้วย
ใช่
โอ้โหทำไมแถมเยอะขนาดเนี้ยนี่แถมมากกว่าป้ายแดงเนี่ยน้องหลัง
จัดหนักจัดเต็ม ก็ ต้องบอกว่าพีพีของเราอ่าลูกค้าเขาติดตามมาสองปีแล้วพี่
อ๋อ เอฟซี
แล้ววันนี้ได้มีโอกาสซื้อขายถูกต้องครับผม
ใช่
ทำถูกต้องขาดไปอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
มีอีกเหรอครับ
อะไรอะพี่
เราสองคนแถมขนาดนี้นะพี่น้อยหน้าไม่ได้นะน้ำมันเต็มถังลังใส่ลงไปด้วย
จัดไปครับพี่
น้องเอ็กซ์ไปจัดที่ปั๊ม
ไปเจอที่ปั๊มไหมพี่
โอ้โห ตัวนี้เป็นแม็กเจแปนด้วยนะครับผมโอ้โหสวยๆยางมิชลินด้วยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ
โอเคครับผม
มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ
ป้ายแดง อ๋อผมลืมไปอย่างนี้พี่
ว่าไงครับผม
ผมติดกล้องหลังไปให้ด้วยกล้องหน้ากล้องหลังครับผม
ในรายการไม่มี
ไม่มีครับพี่
แถมให้อีกแล้ว
แต่เห็นพี่ชาออกมาเราก็จัดให้ครับพี่
กล้องหน้ากล้องหลังนี่ สามพัน กว่านะครับผม
ถูกต้องอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะ
เป็นตัว แอล อี ดี แล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วย
ใช่คนอยู่ใกล้เดี๋ยวเราซัดให้
รถแหลกแจกแถมอ้ามาพอดีเลยเดี๋ยวเชิญนิดนึงครับคุณพี่ พี่นิชาสวัสดีครับแม่ได้สอบถามนิดนึงนะครับผมแม่สัมภาษณ์นิดนึง เห็นบอกว่าสามีเป็นคนญี่ปุ่นด้วยติดตามกันมานานแล้วนะขอบคุณมากที่บริการดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
ถูกใจนะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าแถมฟรีหลายอย่างเลย
ขออะไรได้หมดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ถูกใจ
แล้วก็ดูรถไม่เป็น เป็นผู้หญิงนะคะ ดูรถไม่เป็นแต่มาที่นี่
เชื่อใจนะ
เชื่อใจเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแม่ได้ทุกอย่างที่ต้องการนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยไปเดี๋ยวส่งลูกค้ากันหน่อยนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ
พาไปเติมน้ำมัน
เต็มถังด้วยจัดไปเลยดีกว่าขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีพูดไทยหน่อยไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากๆครับเดินทางปลอดภัยครับแหมเรามา เอฟ ซี ของเรานะครับผมคือ โอ้โหรถ ติดชึ่ง อย่างมากๆนะครับ สวยมากๆอ่ะจริงคันนี้ มือเดียวป้ายแดง Honda City ของเรานะจุบุ พี่นิชานะครับถูกอกถูกใจอย่างมากๆเลยนะฮะมาพีพีรถคาครับผมโอ้โหบริการ ทุกระดับประทับใจนะครับ พี่นิชาน่ารักมากๆนะครับเป็น เอฟ ซี เรามาประมาณปีกว่านะครับผมแล้วก็บอกว่าไม่ซื้อที่ไหนด้วยปักหลักปักใจกันที่นี่นะครับ พี พี Auto นะครับผมวันนี้ก็ถูกใจใช่เลยกันเลยทีเดียวเนาะ Honda City นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับมือเดียวป้ายแดงกุญแจสองดอก ของแถมนี่บอกเลยร่วมๆ สองสามหมื่น โอนให้ฟรีด้วยขอบคุณมากๆเลยพี่นิชา แหม เอฟ ซี ที่น่ารักจริงๆนะครับผมยินดีบริการเลยนะครับมาพีพีแล้วค่ะต้องได้รถสวยคุ้มค่าถูกใจคุ้มราคาขอบคุณครับจะได้มีความสุขครับผมขอบคุณครับ
พี่หลังครับผม เรามาจัดน้ำมันให้ เอฟ ซี กันเต็มถังครับผม ขับกลับ รามคำแหงกันชิวๆครับพี่หลัง
ไปยาวๆ
ถูกต้องครับพี่ มาดูว่าผมว่าเต็มถังจะเท่าไหร่กันนะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมเต็มถังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าคันนี้มีน้ำมันเกือบครึ่งถังอยู่แล้วครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมจัดให้ครับผม
อ่า
ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับพี่นิชา บริการทุกระดับประทับใจจัดก็จัดให้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมาพีพีโตคาต้องได้รถสวยถูกใจน้ำมันเต็มถังจัดไปเลยจ้า